Duty นะ Call of Duty Modern Warfare นะหรือ Warzone ที่ผมจะเล่นนะโอเคส่วนวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นปืนอะไรละนี่มันคือแบบ นอกจากมันมีปืนใหม่มาแล้วแบบปืนใหม่ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้ผมก็จะใช้ปืนเก่าแล้วกันนะพวกปืนเก่าแบบของครูของ Modern Warfare นะก็จะเล่น เอ แม็ก แล้วกันผมว่าเบสิกสุดละ เอ แม็ก ขอแต่งอะไรสักหน่อยโอเค ไม่มีอะไรละโอเคเดี๋ยวผมจะไป กระโดดร่มเลยแล้วกัน แต่ผมจะเล่นโหมด Plunder นะโหมดชิวๆสบายๆเมื่อเราเล่น เอ แม็ก เมื่อเราเล่น เอ แม็ก เราไม่ต้องคิดมากนะปืนนี้ ลงไหนดีเพื่อน ไม่รู้จักนะผมมาคนเดียววันนี้ไม่ได้มากับเพื่อนแบบว่าในลิสต์นะอันนี้ใครก็ไม่รู้มันสุ่มมา เออมีคนอยู่ข้างบน น่าสนใจดีนะ อะไร โอ้ใส่จะสู้มันยังไง โอ้สองตัวเช็ดอู้ตายชิ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ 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 โอ้ยิงกันสองตัว อืมแคมป์อยู่ข้างบนนอนเลยนะฮะ โอ้ยใครมาแคมป์อะไรกันอยู่ข้างล่างเนี่ย อู้ ยิงเข้าไป สวย มันมีเดเมติอ่ะผมไม่ผมไม่อยากขึ้นไปว่ะ นอนอยู่ข้างล่างสองคน อยู่ใกล้ด้วย เอ้า what the fuck is that กูวิ่งวิ่งวิ่งทางนี้ประตูไม่โอ้ระบบ หลอนเกมหลอน คนเล่นก็หลอน โอ้อยู่ข้างบน I got C four here ไม่ใช่
<laughs> Yeah, boy.
อยู่ฝั่งนู้น ใช้ดิมิ สองตัวนะ นี่ เปิดประตูอ้อมหลัง อยู่ข้างล่างนี้ ตาย มึงใช้ดิมิติคู่เหรอ ตกยุคไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ โอ้ ต้องลงละ ต้องลงต้องลงต้องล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 ง ชิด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  วิดชิดชิด เอ้ยไม่โดนมันวิ่งมาไม่ถึง โอ้โห มันอยู่บนหัวเรา ไปเจออีกคนหนึ่ง บนหัวมันชุดชุดเสียงดังมาก โอ้เดียเมติโดน nerf แล้วโคตรกากเลยชีวิต ยิงอะไรไม่ได้เลยนะเดียเมติ เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรายึดตรงนี้ก่อน ไป โอ้ fuck ใครยิงกูวะฮะ โอ้โอ้โอ้ล็อกโอ้ shit โอ้โอ้โอ้การยิงนี้ ว้าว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 โอ้ โอ้ damn son damn
One good copy. Strike inbound. Impact, no joy.
Ah bitch I gotta hit every hit man ตายซะ นี่แหละ เอ แม็ก ปืนที่เป็นปืนเก่าแต่ก็ น่ากลัว มันก็ใช้ง่ายด้วยไม่ไม่ดี ไปแล้วมันจะดันบ้านกูแล้วมันจะได้บ้านกูแล้ว ลูกซองมา โอ้ชิ ฮ่าฮ่าฮ่า boy I'm gonna run this thing. กี่คนเนี่ยเฮ้ยมึงเริ่มเยอะแล้วอันนี้มึงเริ่มเยอะแล้วอันนี้มึงเริ่มเยอะ โอ้ โอ้โอ้ fuck โอ้โอ้พี่ชิดกูลงไปลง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 วิ่ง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  อู้ อ่ะมีเกาะอยู่ อู้เดือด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  อยู่ไหนวะ โอ้ คนละตีนะยิงกันเองเลย โอ้ โหเก็บไปสิบเอ็ดตัว เพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อนอ่ายิงได้สิบเอ็ดตัวเลยนะ โอเค รอบนี้พี่นิวก็มาเล่นด้วยนะคุณผู้ชม เดี๋ยว ก็พันพันเดอร์ไหมพี่หรือว่าหมดเลย
พันเดอร์พันเดอร์จะ ปั๊มเวลฟ้า
โอเค ขึ้นตึกเหรอ มึงขึ้นตึกไปเลยเหรอฮะโอ้ shit
ว้า
มันมีมันมีอีกไม่ใช่เหรอพี่
อีกอีก
มีมันไม่ได้มีแค่นี้ มันคนละคนกันด้วยนะประเด็น
มันมันคนเดียวเนอะ
มันไม่ใช่บอลตี้ไม่ใช่บอลตี้เรา เอ้บอย ว่าแล้วมันต้องอีกมาอีกนะ
จบได้ใช่ไหม
เมื่อเราอายุสิบหก เออ เฮ้ย
โอ้
เอาดี ไอ้ทำพี่ฉันเอ็ดเลอร์ We got a job to do.
รถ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 ไปแล้วไปแล้ว นี่ครบแล้ว
เราเกาะ เราเกาะปะ
อ๋อ
ทำฟ้า ผมขึ้นมาละ โอ้มันอยู่บนฟ้ามันอยู่บนนี้ โอ้เกือบตาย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  ไม่อยากเชื่อมันอยู่บนนี้จริง ตอนที่มาร์คก็ไม่เห็นนะมันน่าจะใส่ perk ใช่ไหมพี่ จะต้องขึ้นมาไหม มันอยู่ตรงไหนพี่ตรงใต้บ้านปะ
หลัง เออหลังบ้าน
นี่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  อ้าวไปไหนแล้วอ้าวไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
ดาว
ไม่ตาย โอเคสวย ขอบคุณครับ เฮ้ยมันต้องใส่
ต่อแตก ดาว
สวยพี่ มันอยู่ตรงไหนตรงนั้นปะ
ข้างบนเลย
ยังมันยังไม่ตายใช่ไหม อ้าวลงหลังเรา
ถึงระเบิดแล้ว
ก็แตกก็แตกพี่ก็แตก
ลองกระโดดมามันลงไปขอบตน
มันมีหน้าหลังเลยศัตรูสร้างไปเต็มหมดเลย
อยู่ล่าง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเออ มันยังอยู่ในบ้านนะนี่ไง โอ้ย อาร์ พี จี จริงดิโอเคผมผมแตกผมแตกได้ โอ้ย
มันมาไง
มันเนียนมามันเนียนมา เอาเกาะก่อนเลย
ดาว
ตรงไหนตรงไหน
ไอตัวสไนด์
โอ้ยมันมีโอ้ ไม่นะ กราดสวย
เอ๊ะ
นัวจัง
หมดได้ยินหรือเปล่าไม่ไว้ขาดตัวนึง
มันไม่ไว มาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมสแกนก่อน ไม่มีแล้วนะที่สแกนตอนนี้นะ
เนี่ย
มันยังไม่ไว
ล่าง
เดี๋ยวผมไปเอาตังของก่อน
เมื่อกี้สีแดงนะ อยู่ใต้นี้แหละ
ไม่ไงไงผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงเท้า
ถึงมาแล้ว
ยิงยิงก็เคาะกันไปก่อน
ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่น <laughs>
คือพี่จะยิงหัวใช่ไหม
อ๋อมันไม่โผล่อะ
มันอยู่ข้างบนอยู่อยู่ชั้นบนเลย
บนบนบน
ไม่อยากวิ่งเสียเงิน ตาย มันเล่นเนียนยิงพี่ โอเคอยู่แถวนี้เลยข้างบนเนี่ย โดนข้างบนอยู่เนี่ยมันโดนมันโดนมันโดนบอมลงหัว
คนลง
โอ้ชินี่ยังไงไม่อยู่ไหนอะคนยิงพี่ ตาย
ต้นไม้ด้วย
พี่เมื่อกี้ผมยิงโดนหัวตรงนั้นเอ้ย ไม่นะกระสุนฉันเสียปลาหมด ชิต โอ้ มันจะยิงรถระเบิดไหมเนี่ย เมื่อกี้พอมันโดนยิงกระปืนกระตุกทีหนึ่งผมยิงไม่ได้เลยพี่ เออ เออเออ ไปเลยเพื่อน ไปเลยวิ่งมีสไนอยู่ข้างหลัง อย่าโน มันจะกดฆ่าตัวตายมันกดไม่ได้พี่มันบั๊กอะ โดนสไนข้างหลังยิงแตกชิต โอ้ พี่โดนตรงไหน
หลังขับ
โดน หลบอยู่ข้างหลัง อ้าว เฮ้ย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 ไม่ใช่ละ บายเต็มเลยพี่โอ้ผมเจอผมเจอสองตี
มันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
จบละ จบเร็วไหมนะ ไวซะด้วย
พอฟาก็ละหนึ่ง
พอซ่าแรง
โดนเนี่ย
มันปอกโดนแค่นัดเดียวแต่ก็ถือว่าโดน